โอเคครับต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะผมได้ทำการ มาครับนี่ก็รหัสผมนะครับนะ ก็เป็นรหัสรองนะครับ ก็ใครที่จะแลกก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับผมนะ มีนะครับผมก็มีชุดเยอะอยู่นะครับ พอสมควรนะครับนะแล้วก็ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ดูกางเกงครับ โอ้โหโคตรโหดโหดจัดเลยนะครับ ก็ใครที่จะแลกนะครับกับผมนะครับ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะครับนะ ทักไลน์มาได้นะครับ นี่นะครับนะกางเกงแล้วต่อไปก็รองเท้าครับผมเดี๋ยวให้ดูรองเท้านี่ นะครับก็สามารถทักมาได้นะครับ ทักไลน์มาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ นี่มีชุดชุดเดียวอ่าแล้วก็ อ่าโทเค็นสีแดงมีสี่สิบนะครับ เนาะแล้วก็นี่ครับมีคาตานะด้วยโอ้โหโหดจัด เอ เค ยี่สิบหกวันครับ นี่ อ่า ก็ เลื่อนไปโอ้มีกอซ่าด้วยครับผมกอซ่าโอเคเราเลื่อนไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนี่เนาะนี่ครับนี่ฟาร์มาร์ท ไม้กอล์ฟก็มีโอ้ไม้เบสบอล ไม้เบสบอลไม้เบสบอล มีคาตานะด้วยครับดูโอ้โหโหดจัดอ่ะเออโอ้มีไอวอลด้วย โหดจริง โหดเกินนี่นะนะร้านนี้ มีท่าด้วยครับโอ้ดู skin กระเป๋าครับสุดจัดบอกเลย นี่ครับดูโอ้โห ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะใครที่จะแลกรหัสกับผมก็สามารถทักไลน์คลิปนี้มาได้ครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย